ไฮวันนี้ก็เป็นวันที่เข้ามาแล้วครับกับ Pakia เข้ามาหลายวันแล้วด้วยแต่ว่าเพิ่งจะได้ทำคลิปครับกำลังเลือกวิธีอยู่ครับ แล้วก็มาถึงกับตำนานตัวนี้ครับ Pakia หลังจากรอมานานครับตัวนี้ยังไม่มีเลย ก็เป็นตัวที่ สามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยครับเดียก้าครับสำหรับเป็น บอสใน part ที่แล้วครับนี่เอามาตีต่อเนื่องได้เลยครับแล้วสำหรับหลายๆคนที่จับได้ครับแต่ถ้าใครจับไม่ได้ก็แนะนำให้ หนูน้อยนิมเฟียครับเป็นน้อนครับที่ไม่แพ้ทางครับ แต่ต้องหลบ ถ้าไม่ตายให้ดีครับก็จะสามารถเคาน์เตอร์ได้ครับ มังกรอีกหลายๆตัวครับแต่แนะนำครับ เดียก้าครับตีสบายครับเลือดไม่ค่อยลดหลบไม่ตายอย่างเดียวครับ เมเทโออย่าโดนเลยครับน็อกทันทีแต่ถ้าเป็น Aqua Tail ก็สบายครับเป็นท่าที่เบาครับ แล้วก็มีหลายๆตัวที่สามารถเคาน์เตอร์ได้ครับก็มี list มีรูปขึ้นไว้ครับ นะครับเราไปดู moveset ในการจับกันดีกว่าครับ ตีไม่ค่อยยากครับ ใช้ประมาณ6คนครับน่าจะสบายสุดครับถ้า5คนนี่ก็จะหืดขึ้นคอนะครับซ่อมบอลกันอื้อซ่าครับจะตายกันเกลื่อน แนะนำให้6คนครับจะดีมากจะสบายหน่อยไม่ต้องเปลืองยาชุบ เอาละครับมาถึง moveset ของการจับครับก็ตัวนี้ก็จะจับยากหน่อยครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจับครับเปิด deck ใหม่ๆมันก็จะยากหน่อยครับ แนะนำให้ ตอนมันตีมาครับแล้วนับ1 2แล้วโยนครับ เหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้มันชอบตีเบิ้ลครับช่วงหลังๆครับตอนช่วงบอลเราเหลือน้อยมันจะตีเบิ้ลต้องระวังนิดนึงครับ นี่ครับปึ๊บ1 2โยนก็จะง่ายหน่อยแต่ก็จะจับยากครับตัวนี้มันจะหนืดๆหน่อยแล้วมันก็กระโดดบ่อยด้วย มันจะมีท่าตีกระโดดแล้วก็ยุกยิกยุกยิกนิดนึงครับเนี่ยมันจะโดด หลังๆมันก็จะโดดบ่อยครับแล้วบางทีมันก็จะแกล้งยืนเฉยๆหลอกเราครับให้โยนไป ถ้าคน spin เป็นก็แนะนำให้ spin ครับ วิธีจับก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ แต่ถ้า spin ไม่เป็นก็ต้องกะนิดนึงครับนับ1 2ตอนมันหดมือ ต้องชั่งใจนิดนึงครับ แล้วก็ rate การจับก็แล้วแต่ดวงครับ <laughs> ครับโยนพลาดด้วยเงี้ย เอาละครับเดี๋ยวลอง spin ดูบ้างนี่ปึ๊บโยนสับปะรดไปหนึ่งแล้วก็ spin ครับรอตอนมันตีแล้วเราก็โยนเลยครับโยนสวนเข้าไปเลยครับ นิดเดียวครับมันจะพอดี ถึงมันจะตีเบิ้ลบางทีมันก็จะจับได้ครับ โอ้ได้เฉย <laughs> spin ครั้งเดียวเอง โอเคครับหวังว่าจะไปใช้กันได้ครับ spin ฝึก spin ก็ได้ครับ ใครที่มีบัตรเยอะๆโอ้ย IV กระหลงโปงมากครับ2280ครับ IV ที่ดีครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับมีแต่ IV ระดับล่าง2208ก็มีครับโอ้ shiny ก็ยังไม่มาครับยังไงก็หวังว่าจะเอาไปใช้กันครับหวังว่าจะได้ shiny กันทุกคน ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปถ้ามี วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม